โอ้
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยช่วย ช่วยดูเอ่อ Facebook ได้ไหมครับ
ดูอะไรนะฉันจะแต่งรูป
อ๋อ
ดูอะไรอ่ะ
ไม่ดูเดี๋ยวกันนะ คอมเมนต์เหรอมันไม่ยอมมา
อ้าว มันไม่มีในมือถือเธอเหรอ ต้องมีในมือถือสิโป๊
โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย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  Oh my god ดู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  โอ้โห
เข้ารายการค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บี ไอ ที และ
นาชิลี
อาจารย์ณัชชาดาวพลังพรหมนะฮะ ที่ ไปสอน acting กับเรามา ก็เลย
ย่า
ไม่ได้ทำคลิป ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กลัวทุกคนจะลืมในเสียง อของผมไปนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาไลฟ์เลยดีกว่าว่า อะไร เอ ไอ ใหม่ๆ หรือวิธีการใช้ใหม่ๆเนี่ย ให้ทุกคนคร่าวๆนะ วันนี้ก็แค่เอา สามสิบ นาทีพอ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันก็มาดูที่ YouTube ได้นะครับ ผมก็จะ เอ่อ เก็บ ตัววิดีโอไว้นะ มา เริ่มเลยดีกว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ Bing เนอะ เพราะว่า เอ่อ ได้ได้ใช้แล้ว ใคร ใครได้ใช้ Bing แล้วยังครับ โอ้โห เงียบคลิปเลย <laughs> เอ่อ ก็ผมก็จะมาบอกนะ ในส่วนของการ เริ่มใช้ Bing ยังไง แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย Bing Bing กับ ChatGPT เนี่ยมารวมกันแล้ว และอยากให้ทุกคนที่แบบยังไม่เข้าใจในเกี่ยวกับ เอ ไอ อ่ะ ลองเข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้ามา เข้ามาซึมซับเล็กๆน้อยๆนะ เริ่มไปกับผม เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่รู้จัก เอ ไอ แล้วเนี่ย มันจะเป็นความพลาดของทุกคนเลยดีกว่าว่า เอ่อ ทำไมไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะครับ มา ก็ คอมพิวเตอร์ทุกคนเนอะ น่าจะมีตัว เอ ไอ อยู่แล้ว แต่ทุกคนไม่รู้นะครับ ผมจะสอนทุกคนเปิดก่อน ก่อนที่ผมจะไปอธิบาย เพราะวันนี้ผมมีเวลาแค่ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวต้องไปกินข้าวต่อนะ โอเค มาถึงหน้านะครับ ที่ setting เลย กดไปที่ Windows I นะครับ ถ้าเกิดใครตามผมไม่ทัน กดไปที่ Windows I เออหน้าจอเดือนนะมาถึงแล้ว หลังจากกด Windows I แล้วเนี่ย ก็จะมาที่ตัว Setting นะ ให้มาด้านซ้ายนะครับ เป็น Privacy and Security นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ จะมีเขาเรียกว่า Search Permission เห็นไหมฮะ Search Permission แล้วลงมาข้างล่างเนี่ย ตอนเห็นไหมผมปิดข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นปุ่ม เดี๋ยวผมขอเอานี้ออกก่อนโอเค ทุกคนเห็นปุ่มแล้วโอเค ตอนนี้เนี่ย ผมได้เอ่อนี่ครับ เมื่อกี้มา privacy และ security นะ แล้วก็ search permission ภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อปลอดความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาถึงเนี่ยก็จะมีการค้นหาอนุญาตการค้นหา แล้วลงมาก็จะเป็น more setting นะครับ ตรงนี้ให้เปิดมาปุ๊บ เปิดมาเสร็จนี่ ตัว Bing จะขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่า ทุกคนทุกคนอย่างเงียบนะ <laughs> นี่ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มปุ่มมันจะขึ้นมาตรงนี้นะอ่าและคุณก็สามารถใช้ เอ ไอ ได้เลยทุก Windows นะครับ คราวนี้ทุกคนมีปุ่ม เอ ไอ ได้แล้วอืมเพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า เอ้ย จริงๆแล้วเรามีระบบ เอ ไอ เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ยอมใช้กัน ก็ผมก็เลยอยากจะอธิบายคร่าวๆว่า เอ ไอ หรือว่าทุกคนเนี่ยใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เราเปิดมาแล้วนะฮะ เปิดมาแล้วเนี่ย เรากดตัว B ข้างล่างเลยที่เขาให้มา Bing ปุ๊บ กดมาแล้วปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นมาเลยนะครับแป๊บนึงนะ โอ้ my god มาเรียบร้อยแล้ว โอเค ทุกคนเห็นหรือเปล่า ผมยังไม่มีคอมไม่เห็นในคอมเมนต์ใน YouTube เลย หรือทุกคนยังไม่เข้ามา <laughs> ออกเข้ามาแล้วมีมีคนอยู่มีคนอยู่แล้ว มีเกือบสิบกว่าคนละโอเค คราวนี้ เอ่อ เมื่อกี้เป็นการขั้นตอนเปิด Bing เอ ไอ ของทุกคนนะครับ เพราะว่า ทุกคนตอนนี้สิ่งที่คนใช้ Windows เลยเนี่ยไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีปุ่มนี้ขึ้นมาด้วยเหรอ แต่จริงๆแล้วมันมีนะครับแล้วก็เราสามารถเปิดมันได้เลยและถ้าเกิดใครยังไม่ได้อัปเดตเอ่อ Windows สิบเอ็ด นะครับก็ Windows สิบ Windows xp Windows อะไรก็ได้ไปไป B ไป bing dot com นะก็โหลดตัว Microsoft Edge มานะครับแต่ถ้าเกิดใครอัปเดตตัว Windows สิบเอ็ด แล้วขึ้นมาแน่นอน ขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ข้อดีของของตัว Bing เลยเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า หรือทุกคนไม่รู้ว่าการใช้ เอ ไอ หรือว่าตัว Bing พวกนี้มันใช้เพราะว่าอะไรนะครับ คร่าวๆเลยเนี่ยตัว เอ ไอ เนี่ยถ้าเกิดเราพิมพ์นะครับไปว่า วันนี้ ผมใส่ เสื้อ สี อะไร ผมใส่เสื้อสีอะไร นะครับ พวก Bing หรือ เอ ไอ เนี่ยก็จะไม่รู้เพราะว่าเขาไม่มีตานะ คราวนี้เนี่ยนี่คือ beginner ของ เอ ไอ เลย ทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคคราวนี้ เอ ไอ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะแนะนำ ว่าผมสามารถที่จะใส่เสื้อสีอะไรและชอบสีอะไรในรูปแบบไหนได้ แต่ เอ ไอ ไม่สามารถมองเราได้ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ นะครับ คร่าวๆเลยเราก็สามารถที่จะถามอะไรก็ได้เหมือนอับดุลน่ะถามนู่นนั่นนี่ใส่เสื้อสีอะไรเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะเป็นคลาสหน้าหรือไลฟ์หน้านะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถ ถามผมได้นะครับ มาถึง ตัว Bing แล้วเนี่ยตัวตัว Bing ธรรมดาทุกคนก็จะน่าจะรู้จักแล้วแหละ เอ ไอ แต่ เอ ไอ หรือ Bing เนี่ยมีตัวเขาเรียกว่า plug in มาให้เราอยู่แล้ว กดซาวหน่อยสิ
กดตั้งนานแล้วเธอไม่เว้นให้กด
<laughs> ตัวตัว Bing เนี่ยมี plug in มาให้อยู่แล้วแต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น นะเอาไอ้ตัว เอ ไอ นั้นออกไป นะครับผมอยากให้ทุกคนมองมาด้านขวาบน โอ้ยเยอะเกินแล้วเนี่ยตอนนี้ ขวาบนเห็นไหมเดี๋ยวผมขอซูมแป๊บหนึ่ง ขอสอขอซูมแป๊บนึงทุกคนจะได้แบบ เห็นจะๆเลย นะครับ ว่า
พูดจบแล้วเว้นได้ได้
นี่ โอเค มองมาด้านขวานะครับ คือตัว Bing เนี่ยเราเราเราเป็นตัวเรียกเห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว เราเป็นตัวเรียก เอ ไอ ออกมานะครับ แต่ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่ อันนี้พี่เคยสอนแล้วนี่ เฮ้ยมันมันออกมาแล้วมันมันสามารถถามอะไรก็ได้ มันสามารถสร้างอะไรก็ได้ แต่ผมอยากจะให้มองไปที่ตัวบวกนะครับ ตัวบวกนี้อ่าบวกนี้ขึ้นมา ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวพวก plug-in ของเขาเนี่ยกำลังจะเริ่มมาทยอยมาแล้ว ที่ทุกคนยังไม่เห็นนะ และทุกคนอาจจะยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมก็แนะนำเลยว่าให้เปิด มันมีตั้งแต่ช้อปปิ้ง แต่ที่สิ่งที่ผมเปิดไปแล้วก็คือ อ่ะ มันจะเปิด Microsoft Office ในอนาคต ก็สามารถเอา Copilot เข้ามาได้นะครับ หรือ Outlook เป็นตัวอีเมลนะ แล้วก็ Image Creator วันนี้จะพูดแค่ สาม อย่าง แต่ตัว Outlook กับ Microsoft Office เนี่ยยังไม่มานะครับ Copilot เนี่ยยังไม่มา เราก็จะมาดูส่วนของรูปภาพก่อน อ่า กดมา Image Creator เลยทันที ไม่จำเป็นจะต้อง เฮ้ย ช่วยสร้างรูปภาพให้หน่อยได้ไหมใน Bing แล้วไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้เราสามารถสร้างรูปภาพ เอ ไอ จากการแค่กดแค่คลิกเดียว แล้วก็มาได้เลย จินตนาการของทุกคนมาได้หมดนะครับ คราวนี้ผมจะไม่สอนเอ่อวันนี้ผมจะไม่พูดเยอะในเรื่องของการที่ทำรูปภาพยังไง หรือแบบเหมือน Adobe Firefly ยังไง แต่แค่มาบอกว่า เฮ้ย มันมีปุ่มอันนี้มาแล้วนะครับ ทุกคนควร set up ไว้อย่างนี้ ไม่จำเป็นจะต้องไปกดใน prompt หรือคำสั่งว่า เฮ้ย สร้างรูปภาพให้หน่อยนะ อ่าโอ้โห Sound Effect ดีมาก อ่ะ มา และข้อดีของตัวนี้นะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนพวก Midjourney กับอะไร มันอ่านภาษาไทยได้นะครับ เออ
ว้าว
ว้าว มาก ๆ เลย สมมุติว่าวันนี้เราเอาแค่อันเดียวนะ เสือสีฟ้า ยืน อยู่บนทะเล ว้าใช่ สร้าง คราวนี้มันมันก็จะไม่เหมือนกับ เอ ไอ ที่ผมนำเสนอหรือตัวอะไรหรือเว็บต่างๆ อะไรที่ออกไป ตัว Bing เนี่ยจะอ่านภาษาไทยได้เนอะแล้วก็เอ่อแต่ตัว ChatGPT เนี่ยหรือว่าตัว Midjourney อะไรพวกนี้ยังอ่านไม่ได้นะครับ นี่สามารถเอาไปใช้ได้นะ ประมาณนี้เนอะลองไปเล่นดูนะครับ คนกดเอฟเฟกต์นี่บอก โอ้โห พูดเร็วเหลือเกิน
เออแทนที่จะแบบว่านี่นะครับ
เออ
เอาไปใช้ได้ก็รออ้อสามแล้วก็ค่อยพูดต่อ
โอเค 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 ขอโทษ คราวนี้ทุกคนน่าจะตื่นเต้นกับผมแล้วนะเอ่อตอนนี้ทุกคนอาจจะเปิดคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรูปภาพจากตรงปุ่มเดียวได้เลยนะครับ จาก Microsoft Edge นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อไลฟ์ต่อต่อต่อไปเนี่ยก็จะมีใน Google Chrome แต่ยังไม่มา อันนี้มาแล้วนะครับ ในส่วนของพวก Outlook ต่างๆ อีเมลต่างๆ เนี่ย ที่ผมไปเปิดกับพวกคุณเมื่อกี้ก็สามารถเปิดอีเมลได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเนี่ยที่จะสร้างอีเมลได้แล้วนะครับ โดยการโดยการนะโดยการถ้าเกิดเรากดไปนะเราสามารถที่จะเอ่อเอาตัวกดเอ่อผมน่าจะพูดผมน่าจะกดเร็วไป เอาตัวกดไปที่ Bing กดปุ่มไปที่ Bing ข้างบนนะครับ แล้วก็ Compose นะเนี่ยเราสามารถสร้างอีเมล จากตรงนี้ได้เลย ให้ เอ ไอ เขียนอีเมล เราได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างอีเมลได้เลย สร้างเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถส่งอีเมลแล้วก็ลิงก์มาจากตรงนี้ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดอีเมลสลับไปสลับมา หรือหรือนะหรือตัวเราสามารถส่งเข้าไปใน Word Excel PowerPoint ได้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ลองไปกดเล่นดู แต่ผมยังวันนี้ยังไม่ได้แบบสอน full นะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าๆ คราวนี้ผมอยากจะแค่มาอธิบายเรื่องปุ่ม gadget ต่างๆ ที่ตัวของ Bing Plugin มานะครับ ยังไงก็ไลฟ์นี้ สามสิบ นาทีที่ผมพูด แค่แค่ สิบสาม นาทีเอง ยังไงเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า และผมจะเอาอะไรมาให้มันสุดยอดตื่นเต้นมากกว่านี้อีก